วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทสัมภาษณ์แรกสดๆ ร้อนๆ เลยของ Asmir Begović ผู้รักษาประตูคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้
ใช่ค่ะ
เรามีทั้งตัวบทสัมภาษณ์ตรงๆ เลย แล้วก็มีบทวิเคราะห์ประกอบด้วยนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าเขามองการย้ายทีมครั้งนี้ยังไง แล้วก็บทบาทที่เขาคาดหวังกับทีมเราเป็นแบบไหน
ค่ะ หลักๆที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คงเน้นไปที่เรื่องประสบการณ์ แล้วก็ความเป็นผู้นำที่เบโกวิชเขาตั้งใจจะเอามาใส่ในทีมเรานะคะ
อืมครับ
แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะ กับผู้จัดการทีมคนใหม่ Martí Cifuentes เพราะเคยทำงานด้วยกันมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
รวมถึงมุมมองของเขาต่อเพื่อนร่วมทีมโกคนอื่นๆ ด้วยอันนี้น่าสนใจมากค่ะ
เริ่มกันที่เบโกวิชนะครับ เป็นผู้รักษาประตูชาวบอสเนีย ตอนนี้อายุ 38 ปี เกิดปี 1987 นะครับ เพิ่งเซ็นสัญญา 1 ปีกับเลสเตอร์ไป เส้นทางอาชีพนี่ยาวนานจริง ๆ ครับ เริ่มต้นกับพอร์ตสมัธแต่ที่ทุกคนน่าจะจำกันได้ดีคือตอนอยู่กับสโต๊กซิตี้
อ๋อค่ะ ที่อยู่นานๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อยู่หลายปี ลงเล่นในลีกไปตั้ง 160 นัด แล้วก็มีช็อตฮือฮาคือเคยยิงประตูได้ด้วย ไกลมากครับ เกือบเกือบ100หลาเลยทีเดียว
โห จำได้ค่ะ สถิติโลกเลยมั้งคะตอนนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ หลังจากนั้นก็ย้ายไปหลายทีมนะ มีเชลซี บอร์นมัธ เอเวอร์ตันนี่สองรอบเลย